Nippon Car Club ยิ่งสแกนมาก ยิ่งได้มาก
เย้ สวัสดีค่ะ และตอนนี้ดิฉันก็อยู่ที่อูดีการาจจังหวัดอุบลราชธานี วันนี้นิปปอนมีกิจกรรมอะไร เดี๋ยวตามมาได้เลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับ เป็นเจ้าของอู่ดีกาลาดทางมาตลาดเจริญศรีอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับ
พี่ต้อมของเราเนี่ยใช้ Nippon Car Club มานานหรือยังคะ
ก็ตั้งแต่เปิดอู่ที่นี่มา สาม ปีนะครับ
พี่ต้อมใช้เป็นตัวไหนกันบ้างคะ
ตอนนี้พี่ใช้ก็เป็นสีเบอร์ทั้งหมดนะครับ ของนิปปอนจะมีให้เลือกเยอะมาก อีกตัวหนึ่งที่ใช้ก็คือสีรองพื้นนะครับ เป็นเน็กตัว
อ่า
สองพันสอง ก็จะขัดง่ายกลบรอยได้ อีกตัวหนึ่งที่ใช้ก็คือแลกเกอร์ที่เป็นฮิตสองหนึ่ง ตัวนี้ได้ความเงางามของตัวสีรถยนต์ของเรานะครับ
สำหรับคะแนนเยอะๆแบบนี้นะคะ พี่ต้อมของเราเนี่ยใช้คะแนนไปทำอะไรใน Nippon Car Club บ้างคะ
ส่วนใหญ่ได้คะแนนของ ทรูมันนี่ ใช้ซื้อสินค้าในเซเว่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟก็จ่ายได้ได้หมดเลยครับ
จ่ายได้หมดเลยใช่ไหมคะอยากจะให้พี่ต้อมนะคะ แนะนำให้มาสมัคร Nippon Car Club ของเรากันสักนิดนึงค่ะ
อยากจะเชิญชวนชาวอู่ให้ลองมาใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนิปปอนแนะนำเข้ามาสะสมแต้มเราได้ของรางวัลเยอะแยะ ปีนี้มีเรื่องของสะสม point เพื่อที่จะไปเที่ยวที่เวียดนาม เจ็ดพัน
ใช่แล้ว
point
คุณพี่มีคนที่จะไปเที่ยวด้วยหรือยังคะ
ถ้าได้แค่ เจ็ดพัน ก็คงไปคนเดียวนะครับ
<laughs> เป็นยังไงกันบ้างคะกับ Nippon Car Club ของเราใช้งานง่ายๆ แค่ปลายนิ้วเท่านั้นค่ะ แค่เข้าหน้าจอไลน์ Nippon Paint สีรถยนต์ กดปุ่มสแกน คิว อาร์ Code สแกนข้างกระป๋องสินค้า เพื่อรับคะแนนสะสม สามารถเปลี่ยนคะแนนเป็นเงินสดกับ ทรูมันนี่ ที่ เซเว่นอีเลฟเว่น ทุกสาขาค่ะ และที่สำคัญเรามีแคมเปญสะสมคะแนน เจ็ดพัน คะแนน ได้ไปเที่ยวประเทศเวียดนามถือว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยค่ะ Nippon Car Club ยิ่งสแกนมากยิ่งได้มาก เราไปเที่ยวกับพวกเรานะคะ